เอาไป
ทำไมสองคนนั้นถึงได้เรียนรู้งาน
ก็เพราะเธอเป็นผู้หญิงยังไงล่ะคืนให้เธอศึกษาข้อมูลอะไรไปก็เสียเวลาบริษัทเปล่าๆ
ใครเป็นคนกำหนดเหรอคะว่าผู้หญิงต้องด้อยค่ากว่าผู้ชาย
หยุดพามสักทีนะคะ นี่เงิน500,000 บาทแลกกับที่เธอต้องออกไปจากชีวิตพี่ชายฉันออกไปซะ
นี่พี่ชายเธออะหาเงินได้วันละล้าน เงินแค่เนี้ยไม่คุ้มเลยนะ
นี่เธอนี่มันเป็นผู้หญิงหน้าเงินจริงๆเลยอ่ะฉันจะทำทุกวิถีทางให้พี่ชายของฉันเลิกกับเธอให้ได้คอยดู หัวเราะอะไร หญิงหน้าเงินอย่างเธอนะไม่เหมาะสมกับพี่ชายฉันเลยสักนิดอ่ะออกไป
ไม่เอานะเนยทำไมไปพูดจากับพี่สะใภ้เขาแบบนั้นล่ะ เรียกพี่เฟอร์ว่าพี่สะใภ้ดีๆสิ จะมาทงมาเธออะไรกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ไม่ฉันไม่มีวันญาติดีกับเธอหรอกอย่าเชอะ
ฮะเอาเงินไปเก็บเถอะ
ไหนน้องบอกว่าจะตั้งใจมาทำงานที่นี่เพื่อเก็บเงินไม่ใช่เหรอ พอดีเลย พี่จะไปดูงานต่างจังหวัดสัก2-3 วัน เดี๋ยวน้องอยู่บริษัท ก็อย่าดื้อกับพี่เฟอร์เขาล่ะ พี่เขาพูดอะไรก็ฟังเขาด้วย อย่าเกาะเรื่องให้พี่ต้องปวดหัว โอเค
แล้วทำไมหนูต้องเชื่อฟังผู้หญิงคนนี้ด้วยล่ะ รอให้ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่ฉันจะไล่เธอออกเป็นอย่างแรกเลย คอยดู
อย่าถือสาแกเลยนะครับ แกยังเด็ก
ค่ะ นี่พวกเธอเป็นพนักงานใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหม อยู่ที่เนี่ยต้องกระฉับกระเฉงนะ เข้าใจไหม อ่ะ นี่เป็นแฟ้มโครงการใหม่ เดี๋ยวพวกเธอไปศึกษาก่อนนะ
ผู้จัดการคะ แล้วของฉันล่ะคะ
เธอน่ะเหรอ เดี๋ยวเธอเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปถ่ายเอกสารให้ฉัน เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปซื้อกาแฟหน้าปากซอยฉันด้วยนะ
ได้ไงล่ะคะ ทำไมสองคนนั้นถึงได้เรียนรู้งาน แต่ทำไมฉันถึงได้ไปถ่ายเอกสาร แล้วก็ซื้อกาแฟล่ะคะ แบบนี้มันไม่โอเคเลยนะคะ
ก็เพราะเธอเป็นผู้หญิงยังไงล่ะ ยังไงซะผู้หญิงก็ต้องลาออกไปแต่งงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านอยู่ดี คืนให้เธอศึกษาข้อมูลอะไรไปก็เสียเวลาบริษัทเปล่าๆ แล้วที่ฉันทำเนี่ยก็เพื่อบริษัททั้งนั้น แต่ถ้าเธอไม่อยากทำตามคำสั่งฉันเนี่ย เธอจะลาออกไปก็ได้นะ เชิญ
แต่โอลิฟเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันอะทำไมเขาถึงทำได้ล่ะคะ
ไม่มีตรงมีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ ฉันให้เธอทำอะไร เธอก็ต้องทำสิ เข้าใจไหม
สมกับเป็นผู้จัดการดีเด่นจังเลยนะคะคุณส้ม แล้วแบบนี้คุณส้มจะลาออกเมื่อไหร่ล่ะคะ
ลาออก ลาออกอะไรกัน
อ้าวถามมาได้ คุณส้มเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ สักวันหนึ่งก็ต้องออกจากงานไปแต่งงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านเป็นแม่บ้านอยู่ดี ผู้จัดการที่เห็นแก่บริษัทขนาดนี้แปลว่าเร็วๆนี้จะสมัครใจลาออกแล้วใช่ไหมล่ะคะ
นี่คุณเฟอร์ คุณอย่ามาทำพูดอวดดีกับฉันหน่อยเลย คิดว่าตัวเองเป็นแฟนเจ้าของบริษัท แล้วจะทำอะไรยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณส้มจะทำอะไรฉันล่ะคะ
ครั้งเนี้ยฉันถือเป็นการเตือนเธอแล้วกัน ส่วนเธอฉันให้โอกาสเธอก็ได้ เอาไป เดี๋ยวเธอไปเขียนเสนอโครงการนี้มาให้ฉันนะ ถ้าเธอทำได้ฉันจะให้เธออยู่ต่อ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ ก็เตรียมตัวไปหางานใหม่ได้เลย
นี่คุณส้มจงใจแกล้งเด็กใหม่ใช่ไหมล่ะคะ ถึงเอาโครงการใหญ่ๆแบบนี้มาให้กับพนักงานใหม่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรต้องรับผิดชอบ งั้นเอางี้ไหมคะ ถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็ต้องออกไปแต่ถ้าเขาทำได้คนที่ต้องออกไปจากบริษัทนี้ ก็คือคุณส้มดีไหมล่ะคะแฟร์ๆดี
ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครกันแน่ที่ต้องออก
นี่เธอจงใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเธออยากเลื่อนขั้นไม่ใช่หรอนี่ไงเป็นโอกาสที่เธอต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอเก่ง
แล้วใครจะให้เธอช่วยล่ะ ฉันทำเองได้อย่าง ชิ
เธอเนี่ยมันจริงๆเลย
ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเขียนเสนองานได้ดีขนาดเนี้ย อาเดียเดี๋ยวเธอเอางานนี้ไปเสนอแทนเนยแล้วกัน
ได้ครับคุณส้ม
ได้ไงอะ งานนี้ฉันไม่ควรทำจะให้คนอื่นไปนำเสนอแทนได้ไงล่ะคะ
ก็เพราะเธอเป็นผู้หญิงยังไงล่ะถึงเธอไปนำเสนองานก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับผู้ชายหรอกผู้ชายเขาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีกว่าผู้หญิงเข้าใจนะ
ไม่เข้าใจ
คุณส้มคะใครเป็นคนกำหนดเหรอคะว่าผู้หญิงต้องด้อยค่ากว่าผู้ชายฉันเชื่อค่ะว่าเนยเขาจะเสนองาน ได้แน่นอน เดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้วเธอทำใจให้สบายๆนะเวลาเสนองานอ่ะก็ไม่ต้องตื่นเต้นค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายฉันเชื่อว่าเธอทำได้
ฉันไม่ได้ตื่นเต้นอย่าคิดนะว่าเธอช่วยฉันแล้วฉันจะยอมรับเธอไม่มีทาง และฉันก็ไม่ขอบคุณเธอด้วย
ว้าย เนยกระโปรงเธอเปื้อนอะ
อ้าวเด็กใหม่ทำไมกระโปรงเปื้อนอย่างนั้นล่ะ
ผู้จัดการคะพูดเบาๆหน่อยสิคะคนอื่นเขาได้ยินหมดแล้วเนี่ย
นี่ฉันก็แค่อยากบอกให้เธอรู้แค่นั้นว่าเป็นผู้หญิงอ่ะมันวุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากแค่ไหนดูสิกระโปรงเปื้อนแบบนั้นอ่ะเธอจะไปเสนองานลูกค้าได้ยังไง ขายหน้าบริษัทแย่เลย
คุณส้มคะคุณไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้หรอคะเวลาว่าให้กับคนอื่นเนี่ยละอายใจบ้างไหมคะ
ฉันไม่สน
อ่ะรีบเอาไปเปลี่ยนสิ การนำเสนองานผ่านไปได้ด้วยดี ผู้จัดการพูดอะไรไว้ อย่าลืมนะคะ
เธออย่ามั่นใจไปหน่อยเลย
ทำไมลูกค้าถึงบอกว่างานของเราเหมือนกับบริษัทคู่แข่ง ฮะ
คุณเฮดคะ งานทั้งหมดเนี่ยพนักงานใหม่คนนี้เป็นคนทำค่ะแต่เมื่อวันก่อนฉันเห็นเขาคุยโทรศัพท์ท่าทางลับๆล่อๆคุยเกี่ยวกับราคาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
ผู้จัดการ หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ฉันก็หมายความว่าเธอต้องเป็นหนอนบ่อนไส้ที่บริษัทคู่แข่งส่งมายังไงล่ะ
หนอนงั้นเหรอครับคนนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะคนนี้แหละค่ะเตรียมหางานใหม่ได้เลยนะนางเด็กใหม่
แต่เขาเป็นน้องสาวของผม
อะไรนะคะน้องสาวคุณเฮสเหรอคะ
อีกอย่างน้องสาวผมเป็นพนักงานใหม่ทำไมคุณถึงมอบหมายงานที่สำคัญขนาดนี้ให้เขาเป็นคนทำล่ะครับคุณส้ม
แหม ฉันมองดูก็รู้เลยค่ะว่าคุณเนยอ่ะต้องเป็นน้องสาวคุณเฮดเพราะคุณเนยอ่ะมีความสามารถมากๆเลยค่ะฉันก็เลยมอบหมายงานสำคัญนี้ให้ค่ะ ต้องเป็นเฟิร์นแน่ๆเลยค่ะที่ขโมยงานของเนยมาค่ะ
หยุดพามสักทีนะคะพี่เฟอร์เขาเป็นพี่สะใภ้ของฉันเขาไม่มีทางทำเรื่องไม่ดีแบบนั้นแน่นอน คุณนั่นแหละที่เป็นหนอนโยนความผิดให้คนอื่นไปทั่วในฐานะที่ฉันเนี่ยเป็นน้องสาวของท่านประธานบริษัทฉันไล่คุณออกเชิญค่ะ
ไม่นะคะ คุณเฮดคะฟังฉันก่อนนะคะ
ตามที่น้องสาวของผมบอกนั่นแหละครับ ประตูอยู่ทางนั้น
นี่พี่เฮดทำไมพี่ถึงปล่อยให้คนไม่ดีเข้ามาทำงานในบริษัทเราล่ะ แถมยังมาถึงผู้จัดการอีกอะ ไม่รู้ว่าพี่สะใภ้โดนยายป้านั่นอะรังแกไปแค่ไหนแล้วอะ นี่เงิน500,000 บาทแลกกับการที่พี่ต้องออกไปจากชีวิตพี่สะใภ้